สวัสดีนะครับในซิลพี่คิงทุกท่านกลับมาอยู่กับพี่คิงอีกแล้วนะครับนะกับช่องของพี่คิงเช่นเคยนะครับนะก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe มาแจกช่องของเรากันด้วยมาแจ้งโกทำรอบ8โมงกันก่อนมา PG 4เกมโจ๊กเกอร์4เกมแพ็กเมติกอย่างละ4เกมนะครับนะในนี้ก็จะเป็นรายชื่อเกมที่มีโอกาสแตกสูงย้ำว่าแค่โอกาสแตกนะแต่ไม่ได้แตก 100% นะย้ำทุกรอบไว้ให้เราเลือกเกมที่เราถนัดกันก่อนนะถ้าไม่ถนัดก็ดูตามเพื่อนๆในกลุ่มเอาก็ได้นะครับนะมาเห็นด้านหลังแล้วใช่ไหมนี่ รอบนี้ดูเหมือนซูชิจะมานี่ตอนแรกว่าจะไปสาวถ้ำแต่สาวถ้ำรอบนี้เรามาก็ จ่ายยากอยู่นะแต่ก็พอได้แหละนะก็ดีกว่าหลายๆเกมนี่นะเพิ่งไปทักทาย morning กันเลยสดๆร้อนๆมีคนแตกซูชิ2คนนะเลยอยากลองดูสักนิดนึงมาอ่ะบรรยากาศในกลุ่มก็ประมาณนี้ดูแบบรวดเร็วแล้วกันนะครับนะก่อนที่เราจะไปเล่นเกมกันนะ วันนี้หลายคนก็ไปทำงานใช่ไหมพี่คิงก็ตื่นแต่เช้าเหมือนกันนี่ดูเฮ้ยเมื่อคืนก็มาเหรอวะ นี่ดูสงสัยมาเริ่มกลับมาจ่ายแล้วนะปกติซูชินี่ไม่ค่อยมีคนไปเล่นนะรู้สึกว่ากระแสมันซาซามันไม่ค่อยจะลงคูณ25 50อะไรมาสักเท่าไหร่แต่รอบล่าสุดที่เราไปก็รู้สึกว่าก็ได้อยู่นะก็ไม่ได้จ่ายหวือหวาแต่ก็ยังถือว่าจังจ่ายอยู่ โอเคประมาณนี้บรรยากาศในกลุ่มก็จะมีการแจ้งเกมลงถึงพูดคุยกันว่าเกมไหนมาดีอยู่หรือว่าเกมไหนมีเปอร์เซ็นต์การแตกสูงๆแบบนี้นะเพื่อนๆก็จะแคปมันลงมาบอกเนี่ยคนที่ไม่รู้จะไปเล่นเกมไหนก็ดูตามเพื่อนๆในกลุ่มหรือดูตามโกไทม์ก็ได้นะครับมาวันนี้พี่คิงลอง test สักนิดหนึ่งไหนๆก็ไม่รู้จะเล่นอะไรแล้วมาลอง test ในโกไทม์ดูสักนิดหนึ่งคนที่ยังไม่อยู่ในกลุ่มมาดูคอมเมนต์ปักหมุดเช่นเคยนะครับ มาเอามา300มาลอง test กันดูมาวันนี้เป็นยังไง เกมนี้เอาจริงๆก็ไม่ได้มานานนะ นานมาก นะ เกมนี้มาพร้อมๆกับเกมตัวตุ่นคู่นะเป็นเกมที่มาไม่นานมากแหละแต่พี่คิงไม่ค่อยได้มาสักเท่าไหร่ช่วงหลังๆพี่คิงว่า combo มันน้อยไปนิดนึง นะเลย เลี่ยงๆไปเนี่ยเห็นไหม <laughs> ดูเงียบจริง อุ้ยเฮ้ยมาแล้วเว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 ้ย ป้าบมาก่อน เนี่ย เกมนี้ พูดฟังก์ชันกันสักนิดนึงนี่เกมนี้มันจะมีฟีเจอร์ก็คือมีสุ่มคูณ หลายคนอาจจะไม่ได้เล่นนานมากแล้วแหละนะเกมนี้มันไม่ค่อยมีกระแสสักเท่าไหร่ช่วงนี้พี่คิงเลยไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่นะ แต่ก็มาได้เอาจริงๆช่วงนี้ PG แนะนำเลยว่าให้ วนเกมเล่นช่วงนี้พยายามอย่าไปเล่นเกมเดียวเพราะเกมช่วงนี้แข็งนะ บางครั้งเราอาจจะ ให้ลองนึกภาพประมาณนี้นะที่พูดไปหลายๆรอบก็ เดี๋ยวป้าบ60มา auto ไปก่อนนะช่วงนี้ที่แนะนำให้เล่นวนๆก็คือช่วงนี้เราสังเกตนะว่า เกมมันจ่ายยากขึ้นนะเหมือนมันสุ่ม จำนวน คนแตกอะไรประมาณนี้นะพี่คิงว่ามันแข็งขึ้นพอสมควรแล้วก็บางครั้งเราไปในเกมเดียวกันเยอะเกินเนี่ยนะมันมีโอกาสที่จะไม่แตกมากกว่าที่จะไปแตกนะเอาจริง หรือไม่ก็ลองแบบสมมติช่วงนั้นคนเล่นสาวถ้ำเยอะถ้ามันแตกเยอะๆจริงๆอ่ะไปลองได้แต่ถ้าเหมือนบางทีเราไปลองแล้ว มีคนไปลองแล้วถ้ามันไม่จ่ายจริงๆเหมือนที่บอกทุกครั้งว่าถ้าเรามาลองเล่นเองแล้วมาถ้ามันไม่จ่ายนะแนะนำว่าอย่าหมุนจนหมดทุนนะ ถ้ามาเอามาสักสมมติเอามา200 300ใช่ไหมถ้าลองปั่นดูสัก100 200แล้วไม่มาเราอาจจะออกจากเกมนั้นไปเปลี่ยนเป็นอีกเกมนึงอะไรอย่างนั้นนะ พูดทุกครั้งว่าบางครั้งเกมที่เราไม่ถนัดก็อาจจะจ่ายเหมือนกันนะแต่ไม่ใช่ว่า ไปเล่นเกมที่ไม่ถนัดแล้วไปคาดหวังกับมันเยอะเกินนะ ก็ต้องเลือกเกมที่ถนัดกันก่อน หลักๆคือเกมให้สังเกตว่าเกมไหนจ่ายไม่จ่ายให้ดูจากคำนวณอย่างนี้ก็ได้นะถ้าคำนวณมีมามีตัวฟีเจอร์เสริมมานู่นนี่นั่นก็อาจจะจ่ายอยู่นะ ก็ลองวิเคราะห์กันไป เราก็ไม่กล้าการันตีอะไรขนาดนั้นนะ แต่ก็ นะลดความเสี่ยงมาในตัวนี่ ได้แค่คูณ2เองโอ้ยดอกนี้30อยู่นะ กุ้ง กุ้งกุ้งมาเร็วมาโอ้ยคูณ6ปั๊บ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  ป้า มาแล้ว โอ้ย144อยู่นะนี่เห็นไหม โอ้ นี่ เกมนี้ก็วัดกันที่แตกนอกเหมือนกันนะ ช่วงหลังๆมารู้สึกว่าคำนวณน้อยไปนิดนึงแต่ก็ได้แหละเอาจริงมันก็ไม่ได้แย่มาก สู้เกมตุ่นอะไรพวกนี้ไม่ได้เกมตุ่นพวกนี้ไม่คำนวณเลยนะแต่ก็แล้วแต่คนอีกขนาดไอเกมนั้นน่ะไอเกมควาย ไอเกมควายไอไม่ใช่ควายมันเป็นวัวไอวัวดูดวัว UFO ดูด โอ้พี่คิงเล่นไม่ work เลยจริงๆปั่นไม่มีเข้าฟรีอะไรเลยแล้วก็คำนวณน้อยมากนั่นเป็นอีกหนึ่งเกมที่พี่คิงเกลียดมาก อันนี้พูดให้ฟังเฉยๆไม่มีสาระอะไรหรอก อย่ามาหาสาระกับช่องเรา เพราะช่องเราไม่มีสาระ มึงจะไปดูสาระมึงไปดูท่องธรรมะนู่น ช่องนี้มันช่องเล่นเกมนะ แต่คำนวณกูไปไหนหมดเนี่ย มึงจ่ายมาดอกเมื่อกี้แล้วมึงก็เงียบกริบเลย คูณกู แต่ก็ได้อยู่นะ เลย นี่โอ้นี่ scatter ไปไหนหมดเนาะเงียบกริบ บูดปั๊บมาปุ๊บ ช่วงนี้ scatter กวนตีนอยู่เหมือนกันนะจริง ปั๊บปั๊บ ได้อยู่ ปั๊บมา โอ้โหคูณ5หยุดก่อนทำไมไม่ได้องุ่นก่อนเหรอ โอ้ combo เริ่มดี ติดตรง scatter หาย scatter ไม่รู้เป็นอยู่ไหน โอ้โห นะ scatter มา2ตัว2ตัว2รอบเองมั้งเนี่ย เงียบกริบเลย แต่คำนวณอย่างนี้ก็ได้ ไม่เป็นไรไม่จำเป็นต้องเข้าฟรีก็ได้ให้มึงแตกนอกก็พอแต่ แตกนอกก็มีแต่ช็อตเล็กเนี่ย เอ้ยกระโดดเบ็ดมาโอเคเอ้ยกระโดดเบ็ดมาโอเคคูณมาแล้วกระโดดเบ็ดอีกสักนิดนึง โอ เค เอาเว้ยกระโดดเบ็ดมา1ปรึก60เฮ้ยดูดิ แต่มันจะบอกว่าดูดีมาหยุดสักก่อนฟาบ ฟาบ คูณมาน้อยเหลือเกิน โอ้พอกูบอกว่าดูดีเริ่มดูดแล้ว โอ้ คูณ5กูโอ้โหคูณ3กูโอ้โหคูณ มึงคำนวณด้วย มึงช่วยคำนวณด้วยโอ้แล้วดูพอคูณพอ25 30แล้วไม่มีคูณเลยเว้ย คูณกูล่ะ คูณกูล่ะโอ้โห คูณไม่มี มาแล้วเว้ยคูณหยุดเร็วเกิน เป็น300ที่ยาวนานมากโอ้โห ตึก โอ้ทำไมไม่ลั่นผมนึกว่าจะมา โอ้ โอ้ยโอ้ย โอ้ยเริ่มไม่ใช่แล้วนะ โอ้ยหายไป200แล้วเนี่ย โอ้โอ้ โอ้ โอ้โหหมด ไอ้ที่ทำมาดีๆเมื่อกี้พอปล่อยออโต้ปุ๊บหมดทันที เอ้ย โอ้ยดู งานหยาบแล้วทีนี้คำนวณไม่มีเลยเอาไงดี จะกระโดดเบ็ดก็ไม่กล้าเนี่ย มากดไปแล้วกัน ปล่อยให้โชคชะตามันพาไป วันนี้ไม่หวังแล้วเนี่ยเอาจริง แต่ก็หวังแตกนอกนะแต่ scatter ไม่ได้ลุ้นเลยเอาจริงๆวันนี้ scatter ไม่ได้ลุ้นเลยอ่ะมาน้อยมาก ก็หวังก็แตกนอกแล้วกันวันนี้คูณ คูณก็ไม่ให้กูด้วยโอ้ยมึงจะมาทำพ่อมึงเหลือ2ตัว โอ้ มาแล้วก็มา2ตัว เฮ้ยนี่ดอกนี้โอ้โหหยุด โอ้นานๆมาคูณ4สักที หมด เอามาแล้ว เฮ้ยโอ้มาในช่วงวิกฤตการณ์ด้วยคูณ20ป้าบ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 โอ้หยุดเร็วเกิน ดอกแรกมาก่อนโอ้ยสวยดอกแรกมา300ดูโอ้คูณ20มาเลยไว้ดอกแรก มาลูกมา มาลูกมาให้มันจบที่เบ็ด10นี้นะลูกนะ เฮ้ยมึงอย่าว่าวเยอะสิ มึงจะว่าวอะไรเยอะแยะ เนี่ยพอเข้าฟรีสปินมามันเริ่มจากคูณ5เลยนะแล้วมันสูงสุดคูณเยอะสุดที่50เนี่ย โอ้ เฮ้ยขอสักพัน สักพัน สักพันขอร้องโอ้โหแล้วมึงคำนวณพ่อมึงเหรอดอกละ3 บาท4 บาทเนี่ยโอ้ย โอ้ โอ้โหเข้ายากเข้าเย็นแล้วยังไม่จ่ายเอา อะไรวะ เฮ้ย2 รอบติด โอ้ เฮ้ย บ้าไปแล้วดู เฮ้ยกด1กรึก1กรึก เอ้ยโอ้ยถึงไหม1,000โอ้โหคูณ10กู แล้ว โอ้แล้วว่าวทิ้งอะไรของมึงเยอะแยะล่ะเพื่อน นม โอ้ไม้นี้ โอ้ไม้นี้ว่าวทิ้งเยอะเลยโอ้โห อะไรวะเพื่อนเอ้ยเอ้ยเอ้ยปั๊บปั๊บ ปั๊บเท่าไหร่300โอ้โหได้300เองคูณ29เอ้ย เอ้ย เอ้ย เอ้ยมาลูกมาเอ้ยได้คุณมาก่อนมาลูกมามาแล้วลูกจ๋ามาแล้วลูกจ๋าให้มันจบจบให้มันจบจบจ้าเลยพ่อมึงเลยไปทำพ่อมึงเลยโอ้ยเอ้ยยังได้อีก5หมุนเหรอ เฮ้ย2ตัวได้5หมุนด้วยเหรอวะเฮ้ย เฮ้ย โอเคต่อชิปอีก5หมุนเฮ้ยเราลืมแล้วเนี่ยว่ามันถ้า2ตัวมันได้5หมุน ถึงไหม ถึงไหมโอ้โหคุณ25กูโอ้เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอ้ยอะไรของมึงวะ โอ้โหเป็นการเข้าฟรีที่ส้นตีนเหลือเกิน โอ้ไป12รอบดูแล้วฟรีในอีก5หมุน โอ้จบที่970ดูโอ้ยตายเถอะ โอ้2รอบได้900ฟรีเบ็ด10พอไม่ต่อแล้วพอนะโอ้เขาฟรี2รอบนึกว่าจะว้าวกว่านี้จริงๆแม่งต้องว้าวไปแล้วนะโอ้แต่ได้แค่นี้ก็โอเคถือว่ายังดีอ่ะโอเคเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวค่อยมาต่อแล้วกันนะครับนะอาจจะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยเช่นเคยแม่แนะนำเล่นตามช่องวันเดิมส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บๆ